รู้จักคำนำเรื่อง หนังสือเรียนรายวิชาพื้นฐานภาษาไทยชุดภาษาเพื่อชีวิต ภาษาพาที ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 จัดทำโดย KruKrit Rayong สคูล สวัสดีครับเด็กๆ พบกับคุณครูอีกแล้วนะครับ กับรู้จักคำนำเรื่องภาษาพาทีบทที่ 7 เพื่อนรักเพื่อนเล่น ถู ถูมีถอถุงสระอู สะกดว่าถออูถู วิ่ง วิ่งมีวอแหวนสระอิงองูไม้เอก สะกดว่าวออิงอวิงไม้เอก วิ่ง พ่น พ่นมี พอพานสระโอนอหนูไม้เอก อ่านสะกดว่าพอโอนอพลไม้เอกพ่น เด็กๆสังเกตคำนี้นะครับ จะเห็นได้ว่าอะไรหายไปเอ่ย ใช่แล้วครับ สระโอ มีนอหนูสะกด เมื่อเรานำไปเขียน เราจะไม่เอารูปสระเขาไปเขียนนะครับ ดังนั้นเราจะเขียนเพียงแค่พอพาน ไม้เอก นอหนู แต่ยังอ่านรูปสระเขาอยู่ด้วยนะครับ หัวเราะ หัวมีหอหีบสระอัว สะกดว่าหออัว หัว เราะมีรอเรือสระอสะกดว่ารออเราะ คูเข่า คูมีคอควายสระอูไม้เอก สะกดว่าคออูคูไม้โทคู เข่ามีขอไข่สระเอาไม้เอก สะกดว่าขอเอาเขาไม้เอกเข่า อาบน้ำ อาบมีออ่างสระอาบอใบไม้ สะกดว่าออาบออาบ น้ำมีนอหนูสระอำไม้โท สะกดว่านออำนำไม้โทน้ำ สับปะรด สับมีสอเสือสระอะบอใบไม้ สะกดว่าสออะบอสับ ปะมีปอปาสระอะ สะกดว่าปออะปะ รถมีรอเรือสระโอดอเด็ก สะกดว่ารอโอดอรถ คำว่าสับ มีสระอะบอใบไม้สะกด เวลาที่เราเขียน เราจะต้องเปลี่ยนรูปอะขึ้นไปเป็นไม้หันอากาศก่อนนะครับ เราเรียกสระนี้ว่าสระเปลี่ยนรูป แต่เวลาเราอ่านแจกลูกสะกดคำ เรายังต้องออกเสียงอะอยู่เหมือนเดิมนะครับ เช่นเดียวกับคำว่ารถ สระโอ มีดอเด็กสะกด เวลาที่เรานำไปเขียน ไม่ต้องเอารูปสระเขาขึ้นไปเขียน จะเขียนเพียงแค่รอเรือกับดอเด็กเท่านั้น เวลาอ่านแจกลูกสะกดคำต้องอ่านออกเสียงสระโอด้วยนะครับ อย่าลืมอ่านแจกลูกสะกดคำในท้ายบทเรียนรู้จักคำนำเรื่องด้วยนะครับ ผออาผา ไม้โทผ้า นอไอใน สอไอใสไม้เอกใส่ ชอแอแชไม้เอกแช่ ตออางอตางไม้เอกต่าง ออิมออิมไม้เอกอิ่ม ขอแองอแข็งไม้เอกแข่ง ลอแอวอแลวไม้โทแล้ว กอองอกอง ออกออก ทออะงอทังไม้โททั้ง ลออะนอลันไม้เอกลั่น ลอโองอลง ตอโอนอตนไม้โทต้น หอลออะงอหลัง ฮออาฮาไม้เอกห้า ฮออาฮาไม้เอกห้า ห้าห้า ชออะชะ งอโอกอโงก ชะโงก คอวออามอความ สออุขอสุข ความสุข คอวออามอความ สออะสะ ออาดออาด ความสะอาด อ่านเป็นคำ ผ้า ใน ใส่ แช่ ต่าง อิ่ม แข่ง แล้ว กอง ออก ทั้ง ลั่น ลง ต้น หลัง ห้า ห้า ชะโงก ความสุข ความสะอาด ชอบให้กดไลค์ ใช่ให้กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับครู แล้วพบกันใหม่ในบทเรียนต่อไป สวัสดีครับ